สวัสดีครับคลิปนี้ก็ทบทวนนะครับทบทวนแล้วก็แบบฝึกหัดไอ้เดี๋ยวก่อนที่จะทำแบบฝึกหัดนะคะก็สรุปทบทวนนะคะ10คำล่าสุด SS rank 10คำแรกนะครับคำศัพท์แรกคือ解決ですねはい解決แปลว่าคลี่คลายนะครับก็แก้ปัญหาก็ได้แก้ปัญหา solve ですねให้คำศัพท์ที่2回収เก็บรวบรวมคือกลับคืนมานะครับเก็บรวบรวมแต่ว่าสิ่งที่กระจัดกระจายไปแล้วเก็บรวบรวมคืนมานะครับก็เก็บรวบรวมกลับคืนมาครับ ให้競争การแข่งขันอันนี้ไม่น่าจะมีปัญหาง่ายๆให้แล้วก็คำศัพท์ที่สี่区別แยกแยะですね区別しますแยกแยะมันมีหลายๆคำนะคะแล้วข้อแตกต่างเป็นอย่างไรนะคะดูคลิปที่อธิบายนะคะ建築เป็นก่อสร้างการสร้างですねอันนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะคะ建築ก่อสร้างให้คำศัพท์ที่6行動ですねการกระทำ action ค่ะ action การกระทำพฤติกรรม ให้แล้วก็出勤เนี่ยออกไปทำงานนะคะอย่าสับสนกับ出張นี้นะคะ出勤漢字勤めますนี้นะคะ出勤ก็เลยต้องเป็นการออกไปทำงาน出張เป็นการไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศทานติงนะคะชั่วคราวไปทำงานที่อื่นนะคะชั่วคราวค่ะ ให้出張します出張ねให้ต่อไป滞在พำนักนะคะอยู่ที่อื่นอาศัยอยู่ที่อื่นนะคะชั่วคราวนะครับพำนัก滞在します stay ですねให้แล้วก็สุดท้ายก็調査สำรวจนะคะสำรวจสิ่งที่ไม่แน่ใจนะคะไม่ชัดเจนก็ทำให้ชัดเจนทำให้แน่ใจคือ調査ですให้เรียกว่าทบทวนนะครับก็บอกความหมายไปเรื่อยๆนะครับ ให้อันแรก解決แปลว่าอะไรครับ ใช่คลี่คลายですねแก้ปัญหาให้อันที่สอง区別แยกแยะですねแยกแยะแบ่งแยก出張ให้ไปทำงานต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างประเทศ競争การแข่งขันใช่回収สิ่งที่กระจัดกระจายเก็บรวบรวมคืนมาそうですね行動คือ การกระทำ action พฤติกรรม区別แยกแยะ建築ก่อสร้าง滞在พำนักですねการพำนักอาศัยอยู่ต่างถิ่น行動 action การกระทำพฤติกรรม建築ก่อสร้าง調査การสำรวจ回収เก็บรวบรวมกลับคืนมา出張ไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศ競争การแข่งขัน解決คลี่คลายแก้ปัญหา競争การแข่งขัน出勤ออกไปทำงาน出張ทำงานต่างจังหวัด競争การแข่งขัน調査การสำรวจ滞在ให้การพำนักですねให้行動 action พฤติกรรมการกระทำ調査การสำรวจ滞在การพำนักอาศัยอยู่ต่างถิ่น出張ทำงานไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศ解決คลี่คลายですねแก้ปัญหา滞在การพำนักทำงานต่างถิ่น解決แก้ปัญหาคลี่คลาย回収เก็บรวบรวมกลับคืนมา出勤ให้ไปทำงาน滞在การพำนัก建築ก่อสร้าง出勤ไปทำงานออกไปทำงานเนี่ย建築ก่อสร้าง回収เก็บรวบรวมคืนมา競争การแข่งขัน出張ไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศ解決คลี่คลายแก้ปัญหา競争การแข่งขัน調査สำรวจ出張ไปทำงานต่างประเทศต่างจังหวัด出勤ออกไปทำงาน行動การกระทำ action พฤติกรรม解決คลี่คลายแก้ปัญหา滞在พำนักอาศัยอยู่ต่างถิ่น出張ให้ไปทำงานต่างจังหวัด滞在พำนัก調査สำรวจ解決แก้ปัญหา出張ไม่เป็นไร区別นานๆทีแยกแยะですね行動 action 区別แยกแยะ競争การแข่งขัน区別แยกแยะ滞在พำนัก出勤ไปทำงาน建築ก่อสร้าง調査สำรวจได้แล้วได้ใช่ไหมให้เดี๋ยวลองทำดู10คำนะครับน่าจะได้เลยมั้งให้ข้อ1出勤ให้ไปทำงานข้อ2出張อันนี้ก็ทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศชั่วคราวเนาะ解決คลี่คลายแก้ปัญหาข้อ4調査สำรวจการสำรวจ区別แยกแยะให้ข้อ6行動การกระทำ action ですねข้อ7建築ก่อสร้างสร้าง回収ข้อ8เก็บรวบรวมกลับคืนมา競争ข้อ9การแข่งขันสุดท้ายข้อ10滞在การพำนักอาศัยอยู่ต่างถิ่นですねはい大丈夫ですねนี่คือ S rank 10 คำใช่ไหมคะต่อไปก็จะรวบรวม 20 คำนะคะทั้งหมดรวม SS rank 10 คำด้วยค่ะはいではคำศัพท์แรกนะคะเป็น観察ですねคืออะไรคะสังเกตですねการสังเกต SS rank ให้希望ความหวัง出勤ให้ไปออกไปทำงาน解決คลี่คลายแก้ปัญหา交流แลกเปลี่ยนですねอะไร แลกเปลี่ยน วัฒนธรรม禁止การห้าม出勤ให้ออกไปทำงาน競争การแข่งขัน希望ความหวัง指導ชี้แนะการสอนใช่ไหมคะ SS rank จำได้ไหม禁止ห้าม観察สังเกต指導ชี้แนะการสอน出勤ออกไปทำงาน行動การกระทำพฤติกรรม action 協力ร่วมมือですよねร่วมมือ交流แลกเปลี่ยนรู้จักกันสนิทกันเนี่ยคนละกลุ่มนะคะ協力ร่วมมือ回収เก็บรวบรวมคือกลับคืนมา区別แยกแยะ解決คลี่คลายแก้ปัญหา競争การแข่งขัน交流แลกเปลี่ยน禁止ห้าม希望หวังความหวัง回収เก็บรวบรวมกลับคืนมา完成จำได้ไหม ทำเสร็จสมบูรณ์โอเค競争การแข่งขัน回収เก็บรวบรวมกลับคืนมา禁止ห้าม競争การแข่งขัน完成ทำเสร็จสมบูรณ์行動การกระทำ action 建築ก่อสร้าง希望ความหวัง滞在การพำนัก <laughs> 調査สำรวจ期待ความคาดหวังですねการคาดหวัง競争โอ้ยการแข่งขัน区別แยกแยะ確認จำได้ไหม ตรวจสอบเพื่อยืนยันให้แน่ใจですよねเช็คですねเช็คก็ได้建築ก่อสร้าง期待ความคาดหวัง出張ไปทำงานตามประเทศต่างจังหวัดですね行動การกระทำ action 期待ความคาดหวัง区別แยกแยะ観察สังเกต希望ความหวัง区別แยกแยะ交流แลกเปลี่ยน禁止ห้าม解決คลี่คลายแก้ปัญหา完成完成คือ ทำเสร็จสมบูรณ์建築ก่อสร้าง回収เก็บรวบรวมกลับคืนมา行動การกระทำ action พฤติกรรม完成ทำเสร็จสมบูรณ์行動โอเค ให้เดียว10คำ อะไรก็ไม่รู้ はい、ではข้อหนึ่งให้ข้อหนึ่ง出勤คือ ให้ออกไปทำงานข้อ2希望ความหวังข้อ3競争การแข่งขันข้อ4禁止ห้ามข้อ5行動การกระทำ action ข้อ6調査สำรวจข้อ7交流แลกเปลี่ยนข้อ8協力ร่วมมือ完成ข้อ9เสร็จสมบูรณ์ข้อสุดท้าย出張คือ ไปทำงานตามประเทศต่างจังหวัดですねโอเคはいこれで20คำของ N3 นะคะโอเค SS rank กับ S rank นะคะ20คำนะโอเคแล้วค่ะ งั้นเรียนต่อไปนะคะก่อนสอบนะคะน่าจะเข้ามาดูคลิปนี้อีกครั้งเพื่อที่จะทบทวนคำศัพท์นะคะはいちょっとวันนี้แมวมารบกวนขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษด้วยค่ะสวัสดีค่ะさようならさようならไม่ さようならขอโทษที่รบกวนค่ะ